ใช่ เอ้ย
อือ
หวานตอนคำ
คุณครับผมป๊าดกระดอกกระเดียเนาะ
งามแฮง สวยๆ
โอ้สอนแฮะ
งามเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิบ่หมานติพี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมสมัยกิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้ามื้อนี้พบกันวันที่สิบสองเนาะจ้า สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าเนาะ
แม่นครับผม
ขึ้นโคกขึ้นป่าจ้ะพี่น้องพามาเลาะหา อาหารสัตว์สูงบ่อย
แม่นครับลองมาหาเราเนี่ยไข่มดแดงอีกรอบครับผม
จ้าก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าก็ไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมวันนี้มาพิกัดป่าน้องเมฆครับผมตำบลหนองคาอำเภอพุทธจังหวัดอุบลครับผมไม่ขนาดกันหลายหลายพี่น้องครับผมไปครับผม วันนี้ก็ พากันมาหากินบ่ไกลทางนะครับผมไกลๆทางเห็นทางนึงครับผม เป็นลุ้นน้ำกันครับผมว่าที่ตรงบ่ตรงครับผม เตรียมอุปกรณ์ครับผม
ฟาดแม่งสิหนาคือหลายแท้
ไม่ขนาดหลายแห่งครับผมตอมเต็มตาอยู่พี่น้องบ่ทนแต่ไรมือบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อครับผม
ตอบ จอมคุ้มตา
ตามคุ้มตาพี่น้อง เอานี่ครับผมห่างเพิ่น อยู่บ่สูงครับผมเพื่อสิกองเอาบ่ไม่สิ
กองแล้ว
กองลงมาใส่อันนี้แล้วแง่เอาละละเอา นี่ครับผม แต่สิตรงบ่ตรงเด้อครับผมห่างใหญ่เติบอยู่ครับ
มันง่ายไปแม่งสิหนา ถอดออกก่อนมันออก จอคุ้มตาจอขัน
ไม่กี่แง่เองบ่ เอาให้แม่กี้เพิ่นทดสอบการแง่ดูครับผมไม่ขี้หนักนี่ก็บ่ทนแต่ตอมหูตอมตาเลยครับผม มือนี่วี่อยู่เลยครับผม
ขอฉันด้วย เอาเงาโผล่เนาะ
ยาวโพดเออตกแล้วนะเอาใส่ไหม
เอา
ใส่ไม้ไผ่ไหมครับบางหันนี่สอบตีลังกาลงมาเลยหลุดจากไม้ไผ่ <laughs> เอาใส่ไหมครับผม
น้องเขาว่าไม่ลอย
คืออยู่ เอาทดสอบไหม เอาทดลองมือเมื่อกี้แต่บ่เป็นท่าพอกี้แงคือเก่าแล้วครับ ให้ประธานเพิ่นเปิดงานก่อน <laughs> เอ้ามาคนคาทุกบ่นี่ นี่เมื่อกี้บ่คนคาทุก
เดี๋ยวเอา
แย่ไข่มดแดงแล้วเขากิน <laughs> หล่นที่เบิดนะ
เอา
เห็นครับผม คือเปิดขึ้นสูงแต่ บ่มันบ่โลนนะแต่บ่แย่อัน อันนั้นก่อนแย่ทั้งหลุมให้มันเป็นหูก่อนนะเมื่อกี้
ก็อย่ามันรุดที่ละ
หัว
อย่ามันหลุดสิ เห็นไหมบ่
ตรงอยู่ตัวนั้นเนี่ยมึงโอเค
เพราะว่ามันเป็นแค่กระเทอะ
โอ้ ลงมาแล้ว ไก่แตกแล้วเอ้าเคาะค่อยๆ เคาะค่อยๆ
ยามรุดบ่ เด้ออายเห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้ตรงก็แล้วนั่นกออยู่นำใบ
ตรงอยู่ตรงอยู่ไหนเห็นไหม
อืม
อืม ตรงอย่างดี
ก็ดีแท้
เคาะดีแล้วต้องเคาะดีดี
ก็ดีเนาะก็ได้แบบ
แม่นนะทั้งไก่เพิ่นยังเหลืออยู่เป็นอันเป็นใหญ่อยู่นะเห็นบ่
เห็นบ่
แม่นนะ เคาะเคาะ เคาะเมื่อกี้เคาะ เอาละ เอา
เห็นบ่ลงมาบ่
ลงแล้วลงแล้วบัดนี้ เอาบัดนี้ ครับเบื้องต้นเอาลงครับผม
ให้พ่อกิ๊กเอาลงจ้ะพี่น้อง
ลงแรกนักครับผม
นักอยู่บ่าย นี่จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งมันไม่คิด
โอ้
ส่งๆหนักๆที่มีอยู่บ่
นักใครหรือนักแม่วะ
นักใครนักแม่เพิ่น
บัดห้ารูดรูดดีเด้ ใครอยู่อ่ะใครอยู่
ใครอยู่บ่
บัดห้าถอดถอดเนี่ย
ถอดบ่ได้ก็มาเทใส่ก่อนก็ได้ แม่งแค่กันกับห้องขนาดครับผม จักรจันทร์ เอาลงกันครับผม มามามา
ไข่ผสมอ่ะ
โอ้ไข่ผสมเนาะ
มีทั้งไข่น้อยไข่ใหญ่
หลายเติบอยู่ครับผม
เสือเป็นลักษณะ
เป็นไข่ผสม
อืมน้อยก็มีใหญ่ก็มี
นั่นนะ เอา ผสมก็ยังดีครับผมเอาไปก่อย ไม่คิดเอาแม่ครับ ใบใหม่เอาก่อนครับค่อยเบิ่งเทื่อหนึ่งครับผม แม่เพิ่นขึ้นกกใบ หลายขนาด นักน้ำแม่น้ำบ่จักเนาะ <laughs> วันนี้อากาศอบอ้าวแห้งเมื่อคืนนี้มีฝนมาปอกๆแปลกๆพี่น้องบ่หลายดอกครับฝน
สามเม็ด
สามเม็ดเนาะนับได้บ่
ฝนกี่ทีแห้งปี
โอ้ยพอแต่ดินลายเลยพี่น้อง
ฝนกี่ทีแห้งปีนี้
ฝนตกทีๆด้วย
อืม
ฟัดฟัดออกแล้วครับผมมานี่ฟัดแม่เพิ่นออก
ไข่ใหญ่บ่หลายสบาย
ไข่ใหญ่บ่หลายบ่
บ่
เพิ่นก็เป็นไข่ผสม
มาหาดู
แต่เก่าตรงก็คือกระตรงเนาะ อาสาไข่ใหญ่ออกไข่น้อยไว้บ่
โอ้ยเฮียซื่อๆดอกเฮีย
บ่ <laughs> เล่นซื่อๆนะ
ก็อยากได้คือกันนั่นล่ะ
<laughs> นี่ครับผสมเด้อครับไข่มื้อนี้ ไข่ผสม
ขาดฝนนี่ละบ้านเฮาจะแม่นฝนบ่มี จะแม่นอืดฝนพี่น้อง
ฝนถิ่มช่วงแต่เดือน
ธันวา
ธันวาบ่
ธันวาปีกาย
จนเดือนนี้ตกมาครับพ่อมายอมมาแย่นี่พี่น้องตกพอแต่
ตกบ่พอ ดินบ่หลายหย่อนเลยจ้ะ นับเม็ดก็ได้
โอ้จะมันแมงขี้หนาพี่น้อง จะมันเพิ่นหลาย
เขาว่าเขาสิกินเฮาบ่จ้ะ
เข้าตานี่เบิดเท่านั้นเด้อครับผม
นี่กินอ่ะ
จอหูจอตา
เป็นไข่ผสมจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผมไข่ผสม
ไข่ผสมนี่แหละค่ะก้อยแซ่บ เนาะข้าวพริกข้าวเกลือแม่นบ่พอกิ๊ก
แม่น แม่นแม่น ไข่ผสมไข่ใหญ่ผสมไข่น้อย
จ้ะ
มีไข่น้อยผสมไข่ใหญ่
เหมือนกันไหมคะ
ก็คือกัน
<laughs> อะ
เอามาไว้เลยพี่พี่ไม่พี่พี่
ก็ได้ก้อยเนาะได้ละ เอาขีดลงแดนละพี่น้องแม่งขี้หนักหลายหลาย
ต้นแนมบ่เห็นคุ้มตาพี่น้อง ยังแต่สีมันสีหามเลยตาออกนี้นะ <laughs> เต็มหัวบัดนี้
หลายแฮง
บ่จักแป้งบ่จักแม่ขี้นาบัดนี้ขาวอกโลกใส่กันเลยบัด
พี่น้องว่าฝนตกอยู่กรุงเทพเนาะไล่มาตกทางอุบลเนี่ย <laughs>
โอ้ย
แล้ว
ต่างบนรอ
ก้อยนึงหน่อยๆ
รอแล้วรออีกครับฝนห่อนก็พอห่อน
ก้อยน้อยๆหน่อย
ได้ก่อยหนึงแล้วครับผม
ไปหาเบิ่งอีก
ไปครับ
ทางทาง
ไปเบิ่งน้ำกันอีกครับบ่เทื่อพออีก หาไกลๆรอๆทางนี่แหละครับผม
อืม มันกินอักอยู่ โอ้
<laughs> หาผลไม้ป่าไปนำบ่
งานจ้ะไปฝากลูกชาย พอลูกชายบ่เนาะมันมากิกสิกินเบิดบ่พี่น้อง
นี่ครับผม เพิ่นมัก
หมดค่ะ
หดขาพุ่มครับผมว่ามันแบบหดขาโตน
งานแบบนี้เราแซ่บอ่ะ
หวานดีเด้ครับนี่กัน
ยานเบิดก่อนลูกชายอยู่
อืมรสชาติดี
อืมมันบ่ทันได้สุกนี่
นะครับแต่คนเพิ่มสุกก็มี
พี่กายหลายๆเด้อพี่น้องปีนี้คือบ่ ท่านเห็นหลายปานใด
นี่ครับผมเอาหาไข่มดแดงไปนำหาหมักใหม่กินไปนำครับผม กินต่างอาหารไปนำ
มันมันลิงไงนี่
<laughs>
ซามี่
ไปครับผมไปรอเบิ่งอีกครับผมไปรอเบิ่ง ไข่มดแดงอีกครับผม มาหั่นสุกแล้ว ยังแดงๆอยู่ก็มีครับผม มาขดขา
พอห่างแล้วอายลองเบิ่ง เอาขึ้น
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองดูค่ะเห็นอีกข้างหนึ่งจ้ะพี่น้องอยู่เทิงพูนคือจังสิใหญ่เติบอยู่จ้ะ
อุ้ย
ตรงไหว
อุ้ยไข่ต้ม้
เอ ย
ไข่ต้มไข่ต้ม
ไปจุนแห้งระวังดีๆ
พี่น้องมึงไงครับบัดนี้ อุ้ย
ค่อยๆเด้อค่ะหมองใหญ่
ตรง
อุ้ยเป็นหย่อยเป็นหย่อยลงเลยไอ เอาดีๆนะคะ โอ้ตรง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  นึกว่าสิบ่พอห้างตรงพี่น้องเอ้ยใจมันหายากคัก แม่งขี้นากระตอมตาดีแฮง เอาดีๆเด้อ <laughs> หาห้างตรงมันหายากแฮงเด้ออย่ามันเหียเด้อ รอขนาดพากันรอตากแดดพี่น้องจะแม่นแดดคักแดดแน่ ว่ามันสิเป็นฮิตสโตกแม่นอยู่บ่ไอ้ <laughs> เอาไก่สิแตกกันละจ้ะ อู้ อ่าแตกแล้วละไอ้เอาลงจ้ะ
อ้าวแผนกฟัด ใส่แป้งให้เรียบร้อย
แต่งตัวกันได้
แป้งต้องทาเนี่ยรองเท้าบูทนำเด้อครับผมเพราะว่ากันบ่ให้เพิ่นขึ้นได้นะครับมดแดงเพิ่นสิมื่นแป้ง
ขออนุญาตทาแป้งแต่งตัว ถอดบ่ได้บ่
โอ้ยที่มันร้อนพี่น้อง เทได้ไหมพี่
ถอดบ่ได้คือเก่า ใหม่ ยังใหม่เนาะ เอ้ย อุ้ย
โอ้งามอยู่ตัวนั้นเมื่อกี้อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ตรงอยู่เด้อ
งามอยู่เด้องามอยู่เด้อ งามอยู่ครับพี่น้องเนี่ยโอ้ยไม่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 
อืมมีหมอนหมดแดงนำ
แม่นครับพี่น้องเพิ่นถามว่ากินได้บ่เพิ่นว่า
กินไหนเนาะ
กินได้ครับผม นี่ครับผมโตเพิ่นมอนเพิ่นก็ได้เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักอีกก่อน
ย้ายสถานที่บ่ แดดหลายครับพี่น้อง
เอาเพิ่นเอาเพิ่นเขาห้อง
นี่ครับผม
นี่จ้ะ
กินได้เด้อครับนี่
ได้ คล้ายๆรสชาติประมาณ ดักแด่เนาะ
แม่นครับมันๆนะครับผม
ดักแด่แบบ ดักแด่ตัวไหมตัวไหมตัวมอนน่ะเนาะตัวมอนบอกเขาเอิ้น
แม่น
มอน ดักแด่ที่ผู้เฒ่าเลี้ยงไหมนะคะรสชาติคือกัน มันมัน
หลายเติบอยู่ครับผม
ลายเติบอยู่
พอได้เติมกัน โอ้ไข่งามอยู่เด้อครับผม
ไข่งามแล้วห่างนี่ไข่งามเลย ผสมไข่น้อยน้อยเดียวไข่ใหญ่หลาย สมห่างอยู่นี่
อืมหลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
นะครับผมเอาให้แม่กี้ฟัดครับผมที่ เดี๋ยวผมก็เสียออกมาอยู่ห่างๆครับผมเป็นห่วงอยู่ห่างๆ
ให้กำลังใจอยู่ห่างๆบ่
<laughs> แม่นเขาไปไก่บ่ได้แล้วเจ็บ
เจ็บได้อย่ามาได้เจ็บเด้
เธอสิได้แต่ละห้างพี่น้องต้องผ่าน ฟัดผ่านเอาออกอู้หลายอย่างครับผมหลายขั้นตอน
ม่วนเว้ยล่ะ
ผ่านมดแดงกัดเนี่ย
ว่าเขาโจกเดี๋ยว
แม่นครับผม
ก็เอาไงนี่
โอ้มดแดงกัดพี่น้องเต็มคออันเนี้ย
โอ้ย
นี่ครับผม เอาฟัดครับผมไปกิน
ยังหน่อยก็เฮียๆเนาะ
แห้งหน่อยแห้งเหี่ยบ่ใหญ่เหี่ยเด้
แม่น
แห้งหายาก
พยายาม
ฝนก็บ่ตกลงมาครับพี่น้อง
พยายามอยู่
ถ้าฝนตกลงมาจักหน่อยนี่ก็สิ อาจสิมีการ
ที่โน่นก็สิโอกหลาย
แม่น ที่นู่นก็สิมีครับผม
ขอบคุณค่ะ นอคานอขิงนอเขืองก็สิหลาย <laughs> พอได้ นี่นอคากับบ่คอยปง มันแหลงมันแห้งหลายพี่น้อง กัดอีกแล้ว เจ็บ
ใส่ลงไปโอ้แม่ออกเนี่ยนะครับโอ้ไข่งามอยู่ครับผม
ถุงมือใส่บ่ได้โดนพี่น้อง เปียก
ถุงมือเพิ่นหอนเอานะครับผม
ใส่แล้วก็เปียกเป็นน้ำเบิดเมื่อกี้ก็หนหวย ถอดใส่ได้แป๊บเดียว
เอามาเก็บไว้ครับที่นี่ฟัดลอยขาวจนพูนแล้วครับผม อืม
ผสมแต่ว่าไข่ใหญ่หลายกว่าไข่น้อย
แม่นครับผม ถือว่างามนะครับผม
งามห้องมันนี่อ้าย <laughs> ว่างแหลกผสม ไข่น้อยหลายกว่า
เนาะ ข้างแรกผสมหลายกว่าข้างที่สองครับผมไข่น้อยผสมหลายข้างแรก เพิ่นก็สิมีไข่น้อยกลายเป็นแม่แล้วก็มีไข่ตรงกลายเป็นแม่เป่งนะครับผม
หลังที่
แต่ที่แง่มานี่ บ่อนที่แง่มาบ่ทันเห็นเป่งเลยครับผม
โอ้ยกัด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 
เอาหลายเติบอยู่เด้อครับบัด
กัดตลอดเลย พอได้เกาะอยู่ดอกไอ้
หาเบิ่งอีกเนาะ สิพาอวยเมื่อละครับผมหาทางเมื่อนี่ครับ เพราะว่าอากาศร้อนเอาแห้งหลาย แม่งขี้หนักกับพ่อแม่งขี้หนัก
สิเป็นอาการ
<laughs> หน้ามืดหน้าดำเบิดเลยพี่น้อง เอาเด้อครับบัดนี้มา แง่ห้างต่ำๆครับผมน้ำกันครับผมเพราะว่าเกาะลงมาครับผมที่แรกสูงอยู่ใส่ไม้เกาะ ลงมา
พ่อละไม่ขางวะ
แง่นครับ
ไม่ขางเอาลงบ่ได้ นี่ไม่มีพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาไม้สั่น นี่แบบที่ไหน
ไปเบิ่งกันครับผมสิมีไข่ตรงบ่ครับผม โอ้จ้อเลยครับบาน
สวยอยู่
พี่น้องกอลงมาได้ครับที่แหลกสูงอยู่ใส่ไม้นี่ไม้สาวนี่กอลงมาใส่ไม้
ที่แรกสูงคนบ่ถึง
กอลงมา
ห่างใหม่บ่อ่ะ
มีไข่อยู่บ่อุ้ยมีตัวนั้นจริงนั่นมีอยู่มีอยู่
มีมันบ่
มีอยู่นั่นดิอุ้ยถอยออกมาอีกเนี่ย
อู้อู้อู้
ถอยถอยใหม่ออกมาอีก
ถอยใหม่
นี่นี่ครับผม
ถอยใหม่สิบ่
แม่นแม่น
อ๋อมันสิบ่เหียลงทางนั้นบ่
หมดแล้ว มีอยู่นั่นโอ้ เอาแบบจะเจาะ
แต่ว่าห่างเพิ่นก็ใหม่อยู่เนาะ
แม่นทางไม่ไหม
อู้อู้
ครับ
โอ้ลงบ่ลงกระสอบบ่นั่นคือสร้างใหม่
นั่น
ยิ้มก่อน
นะครับผมอุ้ยหลายเติบอยู่เด้อไม่คิด
โอ้
ค่อยๆเคาะเพิ่นกำลังแตกออกมาเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ย มึงเนี่ยครับเนี่ยโอ้ยงามแฮง ไม่คิด จับไม่สาวได้ป่
จะไปไหน จะเป็นบ่
โอ้ยเห็นไข่ได้บ่ในไข่ตัวเนี้ยมึงไม่คิด
ฮะ
นี่ครับผม
นี่อาจสิจับเองล่ะ
เอามาว่าเช็ดเอง
เอาไหมอ่ะ
ไม่คิด เปลี่ยนมือด้วยครับผม
พูดจริงว่าขอเองว่าซั่น
มันเป็นเป็นตะเหี่ยออกทางนอกหลายครับผม ใช้ใช้แป้งหรือเปล่า
ไปแล้ว
อืมใช้ตรงดีแฮะ
ให้เขาก็สอบเด้อให้เขาก็สอบเด้ออ้าย
มึงไงครับ
เอ้ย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 
เห็นมันนอกเกาะ
เห็นแล้วเนาะ
<laughs> โอ้
ว่าเห็นจังไดไกลๆเห็นแน่นแฮงเนาะ
ไข่เหนียวแห้งไข่ไข่มันแหนมแห้ง
อุ้ยอ้ายเห็นบ่ออกข้างนอกเห็นบ่
ไม่จะได้แล้ว
น่ะน่ะจังได๋แล้วเพิ่นว่า เตือนมากิ๊กแย่นะเพิ่นว่าแต่สิออกเบิด เพิ่นแย่เพิ่นเพิ่น
โอ้ห่างแตกเบิดนั่นละ
แต่อยู่แต่ว่าอัน
อันว่าหันเบิดเนาะ
แม่น
ยังจะน้ำใบ
อยู่นำใบ
อ้าวเป็นยังไงละ
แย่เดียวไว้ตรงนี้
อ้าว ลงเลยบัด หลายเติบเด้อนั่นเด้อพุ่น พุ่นเท่าพุ่น
อู้พี่น้องนั่นนะอู้ไข่งามแม่จ้ะ
โอ้ย จะมันเอาพี่น้อง
ไข่งามงาม
หลายบ่
โอ้ยต้องฟังสิ
ทันเท่เนาะ จอดรถไกลๆเลยครับผม
คือจะตกนี่แหละพ่อได้เพื่อนเปลี่ยน ส่วนขึ้น
อุ้ยคืองามเด้
งามบ่ งามก็โมบ่
งามงามงามอุ้ย
ไข่ขาวงามขนาดบ่
ใช่เขางามขนาด
ไข่ขาวงามขนาดพี่น้องแต่ว่าคนหนาดำเบิดเลว
คนกับเบิ่งเอาครับผม
เด็ดเป็นเด็ด
หน้าใหม่เบิ่งครับพี่น้อง ใกล้ที่สุกแล้วล่ะ
เขียนขมุนบ่ล่ะ สุกละคนอ่ะ
<laughs> นี่ครับผม เอาให้แม่กิ๊กเอาใบใหม่กับแม่เพิ่นออกก่อนเด้อครับผมหลายอยู่ครับผมมีแต่ไข่ตรงงามเลยครับ นี่ มองนี้เฮาก็เคยมาแย่เท่านึงนะน้องแม่กิ๊ก
มี แม่จ้ะแม่แม่แม่จะหัวปีเนี่ยจักหน่อย
แย่แต่หัวปีครับผมเลยมาสับอีก มันติดถังนะครับผม
เพิ่นก็มีใครอีกอยู่เนาะ
อุ้ยหลายๆครับผมเอาถ้าเบิ่งตอนเอาพัดแล้วพุ่นล่ะครับผมแม่หลายแฮง
หลายเติบจ้ะหลายเติบ
จะได้อู้หลายอยู่ครับผม ฮ้อนบ่ <laughs> อู้อากาศมื้อนี้ลมบ่มีครับมีแต่ แดดกับฮ้อนอย่างเดียวเลยครับมื้อนี้
เออเออเออกัด เอาเป็นต้นใหม่ก่อน
เอาไปให้เพิ่นกดต้นไม้นำครับผม
เป็นต้นเก่า ต้นเก่าต้นเดิม
พี่มาใส่พี่จะบ่มีแม่มันพี่ คือหันบ่
นี่นะ
เอาใส่ถุงไว้ครับผมพัดแล้วเด้อครับนี่โอ้ยแบบงามครับผม
ทางคอลงแล้ว
ห่างตัวกอลงเด้อครับนี่ สุดยอดเลย โอ้ยแต่ไข่งาม
อู้หายากค่ะพี่น้องห่อน โอเคสวยแล้วจ้ะ
แถวห่างข้างกันนี่ครับผมบัดนี้
ค่ะพี่น้องห้างนี้ได้ต่อไม้สาวจ้ะพี่น้อง ห่อนเทิงห่อน
งามให้โอ้ยสูงแห้งครับ
เอา ห่อนไรปกิก
ห่อนก็ห่อน
นั่นต่อไม้อยู่หันจ้ะพี่น้องผู้นางหมดอยู่จ้ะ สูงๆพุ่นจ้ะ พอคิกจอเบิ่งมันถึงพอกระเถินนะพี่น้อง ตรงนี้มันไหว
ตรง
หังมันใหญ่เลยจ้ะ อืม ตกลงหลุมไหลบ่ เดี๋ยวเมื่อกี้ขออนุญาตไป พัดลมให้พ่อกิ๊กกันเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคอยเบิ่งตอนเอาลงจ้ะ ฮ้อนแห้งจ้ะพี่น้องย่านเพิ่นเป็นลมก่อน เอาลงซะเอาลงซะ มาโอ้โกงแห้งแท้ นักบ่นักบ่ อู้บ่เป็นเบา บ่เป็นเบาโอ้หักซะหน่อยใหม่โอ้ยบ่ได้ไปหับเด้อไอเด้อ <laughs> โอ้ เหงาคักบ่อย เบิ่งพี่น้องสิทมต่อไหมสาวบ่
พี่เบิ้งครับผม
เฮ้รอบได้รอบได้กระต่อแต่ไม่สาว โอ้ยงาใหม่บ่ทำนักใส่หมด ปัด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 
โอ้งามอยู่ตัวละกี่หลายเติบอยู่
อื้อขาซ้ายตัวละ
หลายอยู่เนาะ โอ้ยหลายเติบครับผม
ผมก็
สมอยู่สมอยู่ครับผม
ผมต่อดิ
สมต่อใหม่ใช่ครับ
ต่อ ต่อต่อสาวอยู่ตอนนี้ตะไคร้ตรงๆพี่น้อง
โอ้ยเป็นนางนะก็มีเนาะ
โอ้
เป็นไข่นางครับผม
แม่นจ้ะ นี่เดี๋ยวไข่งาม ทำไปเลยเนี่ย
คำแน่เลยเด้
ตอนนี้เราจะได้อวย
แมนแล้วตัวนี้ก็คืออวยแล้วครับผม
ใส่ค่ะเดียวพี่น้องเป็นเหงื่อเป็นหนามเลย ทุ่งมือเก็บ
อืม
เป่งกับบ่โอ้เก็บใบกับบ่เหลวหย่อน เป็นเหงื่อ
โอ้ยสมกับต่อใหม่อยู่ครับผมขาวจูนพูนพี่น้องมานี่
ชมอยู่อ่ะชมอยู่งามอยู่
บ่มีใครหน่อยปนเลยครับ
บ่
มีบ่
บ่บ่
บ่มีใครหน่อยเนาะ
ใครมีแต่ใครงามๆดอกเนาะ
เฮ้ย ที่เขาไปย่างไปเบิ่งกับแม่หลาย
หวานตอนค่ำ
พุ่นครับผมป้าดกระดอกกระเดียเนาะ
งามแฮงสวยๆจ้ะ ไปฟัดหมองไม้ก็ได้ <laughs> จะหมด
แมนแมน สถานที่กับโบไกลทางนะครับหมองฟัดก็ได้หมองหาก็ได้ นี่ครับผม เปลี่ยนมุมหมดครับผมหมดทางนี้หลายแห่ง <laughs> เวียนไม่กิ๊กเลยเหรอครับ เฮ้ย
แดดอ่อนอยู่อายุแดดอ่อนนะ
เดียดแอลแล้วครับผมเพราะว่ามันบ่ายสามบ่ายสี่แล้วครับ
สี่โมงแล้ว เออเออเออกัด
บ่ายสี่โมงแดง
กัดสกิบาทแสบขนาดเลยพี่น้อง เจ็บจี๊ดจี๊ด
<laughs> โอ้สอนแฮะ
งามเนาะ
แม่นครับผม
ว่าสิบ่หมานติพี่น้องมื้อเช้านี่บ่คือแห้งเนาะ
แม่นครับ
ตอนแรกๆบ่ส่งบ่ส่งพี่น้องมีแต่ไข่หน่อยๆไข่ไข่ลวก มาในไข่นี่จ้ะ
เอ้ยหลาย งามจังมากครับผม
สวยสวยสวย
แม่เพิ่นก็หลายแน่ครับผม ฟัดไปเรื่อยๆครับผมฟัดออกเป่าออก
กันสิเบิดแล้วล่ะ
ฟัดก็เหือหน่อยไม่กี่แดดถึงนาขนาดบ่ฮ้อนบ่
หอนเลย มันหอนจน
เฮ้ย
หอนจนสิเจ้าหอนแล้วล่ะไอ้
บ่มีลมเลยเด้อครับมื้อนี้สงสัยมื้อแลงฝนใหญ่จะมา
สาธุ มาแน่แม่เราพอได้เก็บเห็ดแน่
แม่น มาไม่คิกบาดนี้ค่ำเลยสิพาเมื่อ
เจ้าเมื่อกันหลายแล้วเนาะ
มาเบิ่งผลงานครับผมพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งนำแม่กิ๊กเด้อครับผม
อันนี้ห่างต่อใหม่เนาะ
แม่นครับผม อยู่ในผลก็มีอีกครับผม
อันนี้ที่ได้ก่อน ตัวใดก่อนให้เนาะจะสิเทให้เบิ่งเนาะ
แม่นครับผม เพื่อให้เบิ่งครับว่าเดี๋ยวลายเป็นไดครับผม ห่อนแห้งที่ผ้าเมื่อแล้วครับผมบ่ไหวเลยครับ
โอ้ยเราก็หาจนค่ำเลยไอ้นี่
เนาะ
บ่บ่พอห่างมีไข่นะจ๊ะพี่น้อง
ไข่บ่ตรง
ได้แต่ไข่หน่อย
ลายแต่ไข่หน่อยครับผมก็เลยบ่อยากแย่เอานะครับผมแต่นี่ยังปนมาอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นมีไข่ตรงไข่หน่อยนะครับม่วนแย่ก่อน
โล โล แม่นเราก็เลาะจนหวาเลาะจนค่ำเพื่อสิเพาะค่ำ
แต่ก็ผสมแล้วครับ
นี่จ้ะ
ไข่ใหญ่ไข่หน่อยผสมกันครับ ตัวนี้มีแต่ไข่ใหญ่นะครับ
ใหญ่ๆเลยข้าวหันเนาะ
แม่นครับผม
ใส่กันเลยเนาะ
ใส่กันเลยครับ
จ้ะ ผลงานวันนี้ก็สิประมาณนี้จะบ่ถึงโลดอกเนาะ
แม่นครับผม
เลาะจนค่ำพี่น้องหายากเติบอยู่จ้ะ แต่มาหมานตอนค่ำเนี่ยนะจ๊ะนึกว่าสิบ่หมาน ใครอยู่ที่หมานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
คนบ่อยากเว้า
เบิดความสามารถแล้วครับมื้อนี้
คนบ่อยากเว้าพี่น้อง
<laughs> ฮ้อนหลายครับ
ดำเบิด <laughs> แดดแห้งจ้ะแดดเปรี้ยงเปียงเลยจ้ะพี่น้อง
ไหม้เบิดแขนขาพี่น้องเอ้ยแดดหลาย
จ้ะ จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่สิบสองนะคะสิบสองมีนาคมปีหกแปดเมื่อกี้ก็พอกี้ค่ะ กินแผนสูงเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่ามันอยู่จ้ะพี่น้องแต่ก็บ่หลายแห้งเนาะแต่ก็มันอยู่จ้ะ เมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พอกี้ก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานโดยเพียงซ้ำนี้ละจ้ะไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บายค่ะ